โอเคนะครับสำหรับวันนี้เรายังเรียนในหน่วยที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนเรื่องที่เรียนนะครับเราจะเรียนในเรื่องของกล้ามเนื้อและโครงกระดูกนะครับเนื้อหาจะอยู่ในหน้าที่สิบสามนะครับถึงหน้าที่สิบเก้า เนื้อหาที่เรียนนะครับอยู่ในหน้าที่สิบสามถึงสิบเก้านะครับในเรื่องของกล้ามเนื้อและโครงกระดูก สำหรับจุดประสงค์ของเรื่องนี้นะครับ ก็คือหนึ่งอธิบายความสำคัญของกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อนะครับ ก็คือนักเรียนต้องอธิบายว่ากล้ามเนื้อหรือกระดูกเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ต่อไปข้อสองนะครับ บอกวิธีดูแลกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อของเราได้นะครับก็คือสามารถอธิบายหรือ มีวิธีดูแลกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อของเราให้แข็งแรงนะครับ สำหรับกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อของเราก็คือ อวัยวะ ที่สำคัญในการเคลื่อนไหวนะครับก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้นะครับกล้ามเนื้อก็จะประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โปรตีนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนอื่นๆนะครับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แบ่งประกอบไปด้วยน้ำโปรตีนแล้วก็อื่นๆนะครับ สำหรับประเภทของกล้ามเนื้อจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับประเภทแรกก็คือกล้ามเนื้อลายนะครับ ประเภทที่สองกล้ามเนื้อเรียบนะครับ ประเภทที่สามกล้ามเนื้อหัวใจ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับกล้ามเนื้อ แต่ละชนิดกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร อ่าเริ่มจากกล้ามเนื้อ ลายนะครับ กล้ามเนื้อลายของเรา เป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับจะอยู่ติดกับ โครงกระดูกส่วนต่างๆของ ร่างกายนะครับทำให้เกิดการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อลายจะอยู่บริเวณแขนของเราขา คอ อะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ สำหรับกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายนะครับ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ เราสั่งให้ทำงานนะครับอะไรสั่งให้กล้ามเนื้อทำงาน สมองของเรานะครับ สั่งผ่านไหนผ่านเส้นประสาทเพื่อให้ ส่งไปยังกล้ามเนื้อของเรานะครับเพื่อให้ แขนของเราขยับสมองของเราอาจจะสั่งว่าให้เราขยับแขนขยับขาหรือเดินนะครับ กล้ามเนื้อลายเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราสั่งให้ อวัยวะส่วนนั้นทำงานนะครับ คนที่แชทอยู่ไม่ไม่ต้องส่งแชทนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอย ค้างอยู่แล้วกดไม่ไปนะครับ อ่าเนี่ยกล้ามเนื้อลายจะทำงานภายใต้การควบคุมนะครับก็คือจะต้องสั่งการให้ทำงานจะต้องควบคุมให้ทำงานควบคุมให้เคลื่อนไหวนะครับกล้ามเนื้อลายถึงจะทำงานนะครับ อ่ามาดูกล้ามเนื้อลายนะครับเนี่ยกล้ามเนื้อลายของเราจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับจะอยู่บริเวณอันนี้ที่ยกตัวอย่างมาบริเวณแขนของเรานะครับ สองส่วนนะครับส่วนหน้าส่วนหลังสำหรับกล้ามเนื้อลาย อ่าไปดูการทำงานของกล้ามเนื้อลายนะครับอ่าสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นกล้ามเนื้อไบเซปนะครับ สีส้ม เป็นกล้ามเนื้อไตรเซปนะครับ สองอย่างนี้จะทำงานตรงกันข้ามกันนะครับ ร่างกายถึงจะเคลื่อนไหวได้อ่ะยกตัวอย่างขณะงอแขน กล้ามเนื้อสีแดงก็คือกล้ามเนื้อไบเซปของเราจะหดตัว อ่าแล้วกล้ามเนื้อไตรเซปของเราจะคลายตัวนะครับขณะเรางอแขนอ่างอแขนแบบนี้นะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อไบเซปนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นกล้ามเนื้อไตรเซปนะครับกรณีที่เรายืดแขนออกไป กล้ามเนื้อไตรเซปของเราสีแดงนะครับจะคลายตัวออกส่วนไบเซปด้านล่างเนี่ยก็จะหดตัวนะครับอ่าอย่างที่เขาบอกว่า กล้ามเนื้อจะทำงานประสานกับระบบอื่นๆนะครับอย่างเช่นระบบโครงกระดูกก็คือโครงกระดูกเนี่ยจะช่วยพยุงร่างกายไว้ส่วนกล้ามเนื้อ เนี่ยก็จะมาติดกับกระดูก เมื่อร่างกายเกิดการเคลื่อนไหวแสดงว่า ทั้งสองส่วนเนี่ยทำหน้าที่ ร่วมกันนะครับภายใต้การควบคุมของสมองและระบบประสาทนะครับก็คือกล้ามเนื้อลายเนี่ยจะถูกควบคุมโดยสมองและระบบประสาทเป็นตัวสั่งการให้เราทำงานนะครับ อ่าต่อไปกล้ามเนื้อเรียบนะครับกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยจะแตกต่างกับกล้ามเนื้อลายเมื่อกี้กล้ามเนื้อลายจะต้องออกคำสั่ง ในการให้มันทำงานนะครับส่วนกล้ามเนื้อเรียบเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานเองอัตโนมัติ ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องสั่งกล้ามเนื้อเรียบจะทำงานโดยอัตโนมัติของตนเอง อ่าเขาบอกว่าเพื่อให้ การทำงานของร่างกายเป็นปกเป็นปกตินะครับสำหรับกล้ามเนื้อเรียบ เช่น กล้ามเนื้อของลำไส้ กล้ามเนื้อของกระเพาะอาหาร เราห้ามได้ไหมครับ ไม่ให้กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารย่อยอาหาร ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เมื่อเราทานอาหารเข้าไป กล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารก็จะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือไม่ต้องบังคับว่าย่อยตอนไหน พออาหารเข้าไปก็จะเริ่มย่อยทันทีก็จะรวมก็จะเรียกว่าทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้กล้ามเนื้อลายนะครับ ต่อไปกล้ามเนื้อเรียบ คุณครูชี้ไปที่ท้องนะครับ กล้ามเนื้อเรียบส่วนมากเนี่ยจะอยู่ ส่วนภายในร่างกายของเรานะครับ ก็คืออวัยวะภายในร่างกายคุณยกตัวอย่างของ กระเพาะอาหารมานะครับ เป็นกล้ามเนื้อเรียบนะครับ กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยทำงานอัตโนมัตินะ ไม่ต้องสั่งการทำงานเอง อ่าต่อไปอย่างที่สามกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานเองอัตโนมัติเหมือนกัน สั่งได้ไหมไม่ให้หัวใจหยุดเต้นขอโทษครับ สั่งได้ไหมให้หัวใจหยุดเต้น ไม่ได้ใช่ไหมครับ หัวใจของเราจะต้อง เต้นเองอัตโนมัตินะครับ สั่งไม่ได้นะครับว่าให้หยุดเต้น ถ้าหยุดเต้นเนี่ยเสียชีวิตทันที อ่ากล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงมากที่สุดนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อชนิดนี้จะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการหยุดพัก หยุดพักได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าหัวใจหยุดพักเมื่อไหร่ แสดงว่า เราเสียชีวิตนะครับสำหรับกล้ามเนื้อหัวใจ ทำงานเองอัตโนมัติและมีความแข็งแรง มากที่สุดนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจอยู่ตรงไหน อยู่ที่หัวใจเลยนะครับ ลักษณะของหัวใจนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจก็อยู่ที่หัวใจของเรา หัวใจของเรา อยู่ ตรงกลางนะครับ แต่มันเยื้องไปทางซ้ายของร่างกาย หัวใจของเราจะอยู่ระหว่างปอดปอดสองข้าง แต่มันเยื้องไปอยู่ทางซ้ายนิดนึงเขาก็เลยจัดให้หัวใจเนี่ย ไปอยู่ข้างซ้ายนะครับ จริงๆแล้วหัวใจของเราอยู่ตรงกลางนะครับ มีปอดสองข้างอยู่ด้านข้าง แต่บังเอิญว่ามันเยื้องไปทางซ้ายนิดนึงเขาก็เลยจัดให้หัวใจเนี่ยอยู่ข้างซ้ายนะครับ อ่าต่อไปวิธีดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของเราดูแลรักษาอย่างไรได้บ้างหนึ่งกินอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ อาหารที่เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็โปรตีนนะครับ ปลาไก่เนื้อไข่ไก่อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปสองออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สามครั้ง เพื่อทำให้ร่างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงและเจริญเติบโตนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็จะมีความแข็งแรง กล้ามเนื้อก็จะโตกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับ สามไม่ควรยกของหนักเกินไป เพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อ อักเสบได้นะครับอ่าวิธียกของ นั่งยกนะครับ สีเขียวถูก ส่วนสีแดงผิดวิธีนะครับก้มยกถ้าของหนักเกินไป อาจจะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ อ่ามาถึง กระดูกนะครับ เมื่อกี้กล้ามเนื้อจบไปแล้วอ่ามาดูกระดูกของเรา กระดูกเป็นโครงสร้าง ของร่างกายที่ประกอบไปด้วยกระดูกแข็งๆมาต่อกันด้วยข้อต่อนะครับ กระดูกของเราจะต่อด้วยข้อต่อ ช่วยให้ ช่วยพยุงให้ร่างกายคงรูป ก็คือให้ร่างกายเป็นรูปขึ้นมา ถ้ามีแต่กล้ามเนื้อไม่มีกระดูก ร่างกายของเราจะไม่เป็นรูปร่างนะครับ ถ้ามีแต่เนื้อกล้ามเนื้อก็จะมีลักษณะคล้ายกับสลัม จะเปลี่ยนรูปร่างไปตลอดเวลา แต่เมื่อไรมีกระดูกมา กล้ามเนื้อยึดติดกับกระดูกก็กลายเป็นรูปร่างที่คงรูปนะครับ และเคลื่อนไหวได้ และยังป้องกันอวัยวะภายในได้ด้วยนะครับ กระดูกของเรา ที่ป้องกันอวัยวะภายใน ก็คือกระดูกซี่โครงนะครับ ป้องกันอะไร ป้องกันปอด ป้องกันหัวใจของเรานะครับ ป้องกันอวัยวะภายใน กระดูกของเรานะครับ ในวัยทารกเนี่ย ตอนเด็กๆเพิ่งเกิดมาเลย จะมีอยู่ประมาณสามร้อยชิ้น กระดูกของเรามีประมาณสามร้อยชิ้น แต่เมื่อร่างกายโตเต็มที่ กระดูกจะเชื่อมต่อกันเหลือแค่ สองร้อยหกชิ้นนะครับ ซึ่งกระดูกเนี่ยจะมีน้ำหนักเบา แต่จะมีความแข็งแรงมากนะครับ มีน้ำหนักที่เบา แต่ความแข็งแรงมากนะครับ ถ้ากระดูกไม่แข็งแรง ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ เดินไม่ได้อาจจะเกิดการบาดเจ็บที่กระดูกหรือกระโดดอาจจะกระโดดจากที่สูงมานิดเดียวขาอาจจะหักอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ากระดูกไม่แข็งแรง อ่ากระดูกนะครับ จะแบ่งออกเป็นสอง ส่วนนะครับสองส่วนของกระดูกก็คือหนึ่ง กระดูกแกนหรือส่วนลำตัว จำนวนแปดสิบชิ้นนะครับ กระดูกแกนของเรา จะมีทั้งหมดแปดสิบชิ้น ต่อไปกระดูกระยางหรือกระดูกส่วนที่ยื่นออกไปจำนวน หนึ่งร้อย ยี่สิบหกชิ้น รวมเป็นสองร้อยหกชิ้นนะครับสำหรับกระดูกอ่ากระดูกระยาง ระยางก็คือคำว่าระยางเนี่ยก็คือ ส่วนที่ยื่นออกมาจากส่วนหลัก ส่วนหลักก็คือส่วนของกระดูกแกนนั่นเองนะครับ ส่วนที่ยื่นออกมาจากส่วนกระดูกหลักนะครับ อวัยวะของสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นแขนขาของเรา ก็คือยื่นออกมามันจะเป็นกระดูกระยางนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับกระดูกแกน หรือกระดูกระยางกันนะครับ อ่ากระดูกแกนนะครับ กระดูกที่บนแกนกลางของลำตัวจำนวนแปดสิบชิ้นได้แก่ กะโหลกศีรษะนะครับกะโหลกศีรษะของเราเป็นกระดูกแกนนะครับ กระดูกศีรษะของเรามีหลายชิ้นนะครับมาต่อกันไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวนะครับมีหลายชิ้นคล้ายๆกับจิ๊กซอว์นะครับมาต่อกันรวมเป็นกะโหลกศีรษะนะครับ ต่อไปกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังจะอยู่ส่วนตรงกลางของ ลำตัวของเรานะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยยืดตรงนะครับถ้ากระดูกสันหลังหักเราอาจจะเกิดการพิการได้นะครับ กระดูกสันหลังเนี่ยสำคัญนะครับ เป็นศูนย์ควบคุมของ เส้นประสาทที่อยู่ด้วยนะครับควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายด้วยนะครับ ต่อไปกระดูกหน้าอกกระดูกหน้าอกจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับกระดูกหน้าอก ก็จะเชื่อมต่อกับกระดูกซี่โครงนะครับกระดูกหน้าอกตรงนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปกระดูกซี่โครงนะครับ กระดูกซี่โครง นี้เป็นตัวอย่างของกระดูกแกนชิ้นใหญ่ๆนะครับคุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดู สี่ชิ้น อ่าต่อไปกระดูกระยางนะครับก็คือโครงกระดูกที่อยู่ รอบนอกหรือยื่นออกมาจากกระดูกแกนนะครับซึ่งช่วยในการเคลื่อนไหวมีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นนะครับ ก็คือกระดูกส่วนต่างๆที่ไม่ใช่กระดูกแกนเมื่อกี้จะเป็นกระดูกระยาง กระดูกแกนเนี่ยจะเป็นส่วนหลักกระดูกระยางก็จะออกมาจากกระดูกแกนก็คือต่อจากกระดูกแกนนั่นเองนะครับมีกระดูกแขนก็บริเวณนี้นะครับกระดูกแขน อ่าแขนเหมือนกันส่วนหน้ากับส่วนหลังนะครับ กระดูกขานะครับกระดูกขา ส่วนหน้าล่างนี่เป็นกระดูกหน้าแข้งนะครับหน้าแข้งก็จะมีหน้ากระดูกหน้าแข้งส่วนหน้ากระดูกหน้าแข้งส่วนหลังด้วยนะครับ อ่าต่อไปกระดูกเชิงกรานเชิงกรานอยู่ตรงไหนบริเวณตรงนี้นะครับ ขอโทษนะครับตรงกลางบริเวณสะเอวของเรานะครับ ต่อไปกระดูกไหล่อยู่ที่หัวไหล่ของเรานะครับ กระดูกมืออยู่ที่บริเวณมือนะครับ กระดูกข้อเท้า เท้านะครับ กระดูกสะบ้าหัวเข่าอ่าสะบ้าหัวเข่าอยู่ที่หัวเข่าอันนี้จะพิเศษนะครับ กระดูกส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นชิ้น ชิ้นกลมยาวใช่ไหมครับแต่กระดูกสะบ้าหัวเข่าของเราจะมีลักษณะแบนหรือกลมนะครับอ่า มีพิเศษนิดนึงกระดูกสะบ้าหัวเข่าของเราอยู่ที่หัวเข่าของเราอยู่หน้าสุดนะครับนักเรียนลองจับดูได้นะครับจะมีลักษณะกลมแบนนะครับ ต่อไปกระดูกฝ่ามือฝ่ามือของเราก็มีกระดูกด้วยนะครับ ต่อไปกระดูกนิ้วมือของเราครับเป็นกระดูกอันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ ส่วน บางส่วนเนี่ยกระดูกนิ้วมือนะครับไม่ได้มีแค่นิ้วมือคือหนึ่งชิ้นนะครับกระดูกนิ้วมีนิ้วมือเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนอ่าเห็นไหมมันมีสามข้ออยู่เนี่ยให้ให้ยัดข้อนับเป็นสามชิ้นนะครับไม่ได้นับแค่ชิ้นเดียวกระดูกนิ้วมือของเรา ก็เลยรวมเป็นมีเยอะหน่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นอ่าอย่างเช่นกระดูก ข้อเท้าอ่าเขามีข้อเท้าแต่นิ้วเท้าของเราก็มีกระดูกอีกหนึ่งชิ้นสองชิ้นอีกนะครับ ก็หลายชิ้นรวมกันเป็นกระดูกระยางนะครับ อ่ายกตัวอย่างกระดูกนะครับอ่ากะโหลกศีรษะของเราชี้ไปที่กะโหลกนะครับ กระดูกซี่โครงตรงนี้นะครับกระดูกซี่โครงของเรา สองข้างนะครับกระดูกซี่โครงเนี่ยจะช่วยป้องกันอวัยวะภายในอย่างที่อย่างที่ครูบอกไปนะครับป้องกันอะไรบริเวณนี้หัวใจปอดของเรานะครับ กระดูกสันหลังอ่ากระดูกสันหลัง อยู่บริเวณ หลังของเรานะครับ อันนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดอันตรายกับบริเวณกระดูกสันหลังเราอาจจะเดินไม่ได้หรือเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับ กระดูกต้นขาครับ กระดูกหน้าแข้งหน้าแข้งเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับมีสองส่วนนะครับส่วนหน้าที่ครูชี้อยู่ก็คือหน้าแข้งส่วนหน้านะครับส่วนชิ้นเล็กๆด้านหลังตรงนี้เป็นกระดูกหน้าแข้งส่วนหลังนะครับ อ่ากระดูกนิ้วเท้า กระดูกหน้าอกนะครับเป็นชิ้นตรงนี้ เป็นส่วนที่ยึดติดกับ โครงกระดูกนะครับบางคนถ้าผอมเนี่ยอย่างสมาร์ทผอมๆเนี่ยจะเห็นกระดูกหน้าอกได้ชัดนะครับลองจับดูอ่าคนผอมๆเนี่ยส่วนคนที่มีเนื้อเยอะๆเนี่ยอาจจะจับไม่โดนนะครับเพราะว่าเนื้อมันปิดอยู่ อ่ากระดูกสะบักหัวเข่าอ่านี่ได้ชัดนะครับกระดูกสะบักหัวเข่าจะเป็นลักษณะกลมแบนนะครับจับได้ดูดูได้เลยนะครับที่ด้านหน้าของเข่าของเรา เขาเรียกว่าสะบักหัวเข่า อ่าต่อไปกระดูกตาตุ่มนะครับอยู่บริเวณข้อเท้าของเราตาตุ่มเป็นกระดูกด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ในเรื่องของกล้ามเนื้อกับกระดูกก็หมดเพียงแค่นี้เดี๋ยวครูยังมีความรู้มาให้นักเรียนนะครับความรู้ผู้สุขภาพในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ อ่าร่างกายของคนเรา มีกล้ามเนื้ออยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบหกมัดเยอะไหมเยอะมากนะครับกล้ามเนื้อ ทั้งร่างกายของเราเลยจะมีอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบหกมัด ถ้าเป็นผู้หญิง กล้ามเนื้อจะมีน้ำหนักหนึ่งส่วนสาม ของน้ำหนักร่างกาย ผู้หญิงจะมีกล้ามเนื้อน้อยกว่าผู้ชาย อ่าสมมุติผู้หญิงหนึ่งคน น้ำหนักหกสิบกิโล แสดงว่ากล้ามเนื้อของเขามีน้ำหนักกี่กิโล ยี่สิบใช่ไหมครับก็คือหนึ่งส่วนสามอ่า อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะครับ ขอโทษนะครับ ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อของผู้ชายนะครับ ด้านล่างเนี่ยของผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิง ขอโทษด้วยนะครับ ด้านล่างนี้ตรงนี้เป็นผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิง จะมีน้ำหนักประมาณ สองส่วนสามของน้ำหนักร่างกาย ของผู้ชายเนี่ย จะมี น้ำหนักของกล้ามเนื้อเนี่ยเยอะกว่าของผู้หญิง ก็คืออ่าสมมติผู้ชายหนึ่งคน น้ำหนักสี่สิบกิโล แสดงว่าสองส่วนสามของสี่สิบกิโลคือเท่าไหร่ สามสิบนะครับ อ่าเขาอาจจะมี น้ำหนักกล้ามเนื้อถึงสามสิบกิโล ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอ่าสำหรับเรื่องของกล้ามเนื้อกับกระดูก ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวยังเรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เรียนในเรื่องนี้ในเรื่องของข้อต่อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อในคาบหน้าอ่าเดี๋ยววันนี้สำหรับเรื่องนี้นะครับ มีการบ้านให้นักเรียนเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่เยอะก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิชาสุขศึกษานะครับป สี่ เหมือนเดิมเล่มเล่มเดิมของเรานะครับ เล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วย เนื้อหาของเรา แล้วก็แบบฝึกหัดเลยนะครับ ให้ทำหน้าที่สิบเจ็ดข้อเดียวนะครับ ข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ หน้าเดียวเป็นการ ประเมินตนเองนะครับ ว่าตนเองเนี่ยควรทำอย่างไรบ้าง ในหน้าที่ สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อเดียว โอเคสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้วิชาศึกษาก็หมดเพียงแค่นี้ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาต่อกันในเรื่องของ โครงกระดูกและข้อต่อของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจเรียน สวัสดีครับ